ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นหัวข้อเรื่องของสัญญาณ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ในตำราเล่มนี้เราจะใช้ ยู เอส บี เวอร์ชันนี้นะครับ เพราะว่าบอร์ดรองรับได้แค่เวอร์ชันนี้นะ โดยที่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นั้นมีความเร็วอยู่ สาม ระดับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า เมกะบิต per second สิบสอง เมกะบิต per second และ สี่สิบแปด เมกะบิต per second นะ ฉะนั้นนอกจากเรื่องของการรับส่งข้อมูลแล้วนะครับ ยู เอส บี ยังมีความสามารถในการจ่ายไฟเลี้ยงขนาด ห้า โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะ ซึ่งพวกเราใช้ในการชาร์จโทรศัพท์ได้นะ และสูงสุดคือ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์สำหรับพอร์ตพิเศษนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือเรานิยมชาร์จกับอะแดปเตอร์โดยตรงมากกว่า เพราะว่าสามารถจ่ายไฟได้เกิน หนึ่ง แอมแปร์นะครับ โดยเฉพาะพวก Quick Charge หรืออะไรต่างๆนะ สายเคเบิลก็มีสเปคนะครับ ยาวไม่เกิน ห้า เมตรนะครับ เนื่องจากความต้านทานของสายนะครับ ก็จะทำให้เกิด voltage drop ในสายนะครับ จนทำให้ความต่างศักย์ไปเลี้ยงที่อุปกรณ์ปลายทางไม่ไม่ถึง ห้า โวลต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆที่นิยมก็คือเรื่องของการเปิดดึงสายเข้าออกนะครับ hot swapping เนี่ยก็คือการดึงสายเข้าออกในขณะที่กำลังเปิดเครื่องอยู่นะครับ เช่นอยากจะเปลี่ยนปลั๊กเป็นคีย์บอร์ด เป็นเมาส์ อยากจะเปลี่ยนเมาส์ก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้โดยไม่ต้องรีเซ็ตหรือรีบูตตัวระบบ โอ เอส นะครับอันนี้เป็นชิปตัวหลักของเรานะครับ ที่ทำหน้าที่เป็น ยู เอส บี port ขยายเป็น สี่ พอร์ตนะครับ ก็คือฝั่งนี้ที่เป็น downstream นะ ฝั่งที่เป็น downstream ทั้งหมด สี่ พอร์ต โดยที่ภายในของชิป แลน เก้าห้าหนึ่งสี่ นี้นะครับ ก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Hub อยู่ภายในนะ เจ้า Hub ตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับพอร์ต ยู เอส บี ของ บี ซี เอ็ม สองแปดสามเจ็ด อีกครั้งหนึ่ง อีกทอดหนึ่งนะครับ เพราะว่า จำนวนขาที่จำกัดของ บี ซี เอ็ม สองแปดสามเจ็ด เนี่ยทำให้มี ยู เอส บี ได้แค่พอร์ตเดียวนะครับ เราจำเป็นจะต้องหาชิปที่ขยายพอร์ตออกมานะครับ และในเวลาเดียวกันนะเราก็มีสัญญาณนะครับ มีอุปกรณ์หรือวงจรภายในชิปตัวนี้ที่ทำหน้าที่เป็น สิบทับร้อย Ethernet Controller นะครับ ซึ่งจะพูดในหัวข้อถัดไป โอเคนะครับ